การเดินตามแนวเส้นตรงครั้งที่สองค่ะ
ให้พี่สาวมาเป็นแบบค่ะเอาพี่สาวทักทายน้องๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะเอาเชิญเลยค่ะพี่สาวเดินตามแนวเส้นตรงเลยค่ะ เด็กๆจะเห็นนะคะว่าพี่สาวเดินตามแนวเส้นตรงที่คุณครูกำหนดไว้ พอสิ้นสุดแล้วพี่สาวก็วิ่งไปที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิม แล้วก็พี่สาวก็เดินมาใหม่นะคะ ไปตามแนวเส้นตรงอีกด้านหนึ่งแล้วพี่สาวก็วิ่งไปที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือหนึ่งรอบนะคะ เดินตามแนวเส้นตรงนะคะ ดูดูแบบจากพี่สาวนะคะ ไปตามแนวเส้นตรงที่เราอยากจะไปนะคะ แล้วก็ไปหาจุดเริ่มต้น อันนี้คือหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆทำแบบนี้ซ้ำๆสามรอบนะคะ ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาสามรอบค่ะ เพื่อฝึกทักษะความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ เดินตามสบายนะคะ ตามธรรมชาติของเราไม่ต้องเกร็งนะคะ พี่สาวสองรอบแล้วนะคะ อีกรอบนึงค่ะพี่สาวให้ครบสามรอบค่ะ เพื่อร่างกายจะได้ตื่นตัว ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ แล้วก็เพิ่มสมรรถภาพให้กับตัวเองค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ รอบสุดท้ายเมื่อพี่สาวกลับไปถึงที่จุดเริ่มต้น
ปรบมือสามครั้งเพื่อแสดงว่าเสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ครูอ้นขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ